สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนเรียนช่าง
ไม่ได้หรอก
ตัดผมสั้นทรงเสยนะครับวันนี้ หาความยาวข้างหน้าเลยครับ
ได้เลยครับ
หาความยาวข้างหน้าเลย
อืม
หวีลงมาเลยแล้วตัดตัดกลางหัวเลย
เอออย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นอ่ะใช่ใช่ใช่
ตัดกลางหัวเลย
ตัดให้เหมือนวัยรุ่นนั่นแหละวัยรุ่นก็จะ
นะครับแล้วทีนี้ก็ยกขึ้นเลยครับ ยกขึ้นเลย
ไม่บอก
เลยเลยสองนิ้วตัดทิ้งนะครับนั่นแหละ
เออ
เอาสามก็ได้
เออเออ
เอาสามแล้วค่ะเพราะมือมือพี่มันเล็กเอาสามเนาะ
ไปตัดเลย ตัดให้หมดตัดให้หมดนั่นแหละดี
หายอะไร
ดี แถวที่อะไรแล้วอ่ะ
แถวที่สามค่ะ นี่แถวที่สี่ เพราะว่าพี่ไม่ได้ตักขึ้นมาเยอะ
อืมใช่ใช่อ่ะ
โอเค
แล้วก็ด้านข้างเลยยกด้านข้างขึ้นนั่นแหละ เอาสองหรือสามครับสองหรือสามเอาให้แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อน นิ้วขึ้นมาด้วยนี่ให้มันให้มันเรียงกันเนี่ย
จะตัดนิ้วเธอนะ
ให้มันเรียงไปเนี่ยสามนิ้วเนี่ย นั่นแหละ
อืมแต่ไกลมันคมดีจัง
ไปตัดแถวที่สองไปหมุนไปตัดโดยใช้ guideline ตรง center นั่นแหละตัดไป ดี
อืม
ดีตัดไป แนวตั้งนะครับตอนนี้กำลังตัดแนวตั้งอยู่หมุนตัด ตัด ตัวนี้โค้งๆนิดนึงโค้งๆหน่อยโยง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 ไปประมาณสักสี่นิ้วอ่ะ คือให้มันทุยหน่อย ด้านหลังควรจะประมาณสี่นิ้ว ด้านข้างด้านข้างกับด้านบนอ่ะสามนิ้วก็พอ พอหัวคนไทยหัวแบน ดี
นี่พ่ออิสลามแม่ไทยนะ
หมุนไปหมุนตัดไป ตัดไป ท่องไว้สามนิ้ว
สาม
นะสามนิ้ว
สามสามนิ้ว
ตัดไป สามนิ้ว ดี
ช่างตัดก็ดีดี
ตัดไป ตัดไป ตกลงอ่ะตรงเนี้ยสองหรือสามนิ้ว
เอ่อตรงนี้ยังสามอยู่ค่ะ เพราะว่าให้มันทิ้งฟูหน่อยนึง
เอาสามสามสาม
ค่ะ ให้มันทิ้งฟูหน่อยนึง
ตัดไป วัดตัดและใช้นิ้วตัวเองวัด
จบโรงเรียนเตรียมอุดมใหม่ๆ เบ้าหัวไหมคะ เบาเบา ขออนุญาต
ด้านข้างสองนิ้วนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดีเอาพอแล้วโอเวอร์ซื้อคมพัดขึ้นเลยข้างๆ
โอเคได้
แล้ว
นิดนึงนะ
เอาหวีแนบ หวีด้านห่างนั่นแหละ ช้อนขึ้นแล้วไล่ขึ้นเลย ดูเร็วๆเลย บีมาบีมา ข้างหน้าบีมาแล้วตัดตัดตรงๆขึ้นไปเลยเนี่ยตัดตรงๆขึ้นไป ไปหา guideline ข้างหน้า guideline อยู่นี่ ดี เนี่ยตรงไปเลย ตัวนี้ก็บีช้อน ตัดทิ้ง ช้อนอีกช้อนอีกช้อนเกินบีตัดทิ้งเลย ตัดคว้านหูเลยตรงนั้นนะพับหูลง ตัดนี่ตัดตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปเนี่ยตั้งแต่ข้างล่างจอนหลังจอนขึ้นไปนะ อ้อมหู ตัดเอาอีกจอน บีลงบีไปเนี่ยบีบีเข้าหาหูแล้วตัดเนี่ยตัดช่างตรงนี้อีก พอดีแล้ว ตัวนี้เล็มออกหนึ่งเล็มออกหนึ่งตัวนี้ นั่นแหละ ตัวนี้ยังหนาอยู่ไล่ให้บางอีกนะ ไล่อีก นั่นแหละ ดี อ๋อพอละยกขึ้นเลยตัวนี้ก็ยกขึ้นเลยใกล้ไล่อยู่นี่ ยกขึ้นแล้วรัวขึ้นไปเลย ดี พับหูเลยพับหูลงมาพับหูลงมาหนีคนเป็นไกล
อืมตัดเลย
เนี่ย รัวขึ้นไปเลยเนี่ยกันโอ้คมหมดแล้วนึงว่า นั่นแหละ สไลด์ขึ้นไปเลย ไล่สั้นเลยตรงนั้นอ่ะ
ก็จะเป็นแทะ
ตัดรัวขึ้นไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าผีช้อนขึ้นไปเลยรัวปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นไปเลย
นิ้วพี่มันเข้าไปข้างในแล้วค่ะแล้วมันหลุดออกเนี่ย
ก็เก่งไว้ดิเก่งข้อมือไว้
อ่า นิ้วพี่มัน
เก่งข้อมือเนี่ยเก่งข้อมืออย่าให้มันหลุดเข้าไปเก่งข้อมือเนี่ยเก่งเก่งไว้เนี่ย
อืม
ดักมันไว้อะถ้าพี่ไปปล่อยมันก็หลุดเข้าไปในนิ้วโป้เนี่ยเก่งเก่งไว้เนี่ยเก่งไว้เนี่ย
ใช่ไหม
เก่ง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 ไว้ นั่นแหละ ดูว่าเป็นยังยาวอยู่เนี่ยดูอีก
ค่ะ มันก็ไม่ขาด
รัวขึ้นไป
เข้าไปถึงนิ้วเลย
ลองตัดอันนี้ตัวเอง
รัวไป
ไม่หมด เยอะเลย
อืม
มันก็เยอะเลยค่ะ
ตัดแล้วเคลื่อนหวีขึ้นไปด้วย นะ มือต้องนิ่งๆนะมืออย่าอย่าวุบวับวุบมาไม่ได้นะ กรรไกรต้องไล่ขึ้นตรงๆก็ค่อยๆไล่ขึ้นเป็นแถว ตรงๆขึ้นไปอ่ะ อย่าวูบวาบอย่าดึงดึงเข้าดึงออกไม่ต้องตรงๆขึ้นไป สไลด์สไลด์สไลด์เลื่อนขึ้นไป นั่นแหละ
นี่ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมมัน ตามไป
มาตัดไป
ค่ะ
ช้อนไล่ขึ้นมาเลย นี่ตัดตรงนี้เนี่ยตัดต่อจากนี้หลังไม่หูเนี่ย หวีช้อนขึ้น เราตัดให้มันต่อเนื่องจะกระโดดไปกระโดดมา
ค่ะ
มันแหละ ระวังหูระวังหูนะ ดี
อันนี้ตัดเลยนะคะ
ตัดเลยตัดเลย เลยหวีตัดทิ้งเลย ช้อน หวีผมลงมาหวีลงมาสู่องศาเลยหวีไปข้างหน้าหวีลงมา หวีลงมา หวีไปหาข้างหน้าดิ ข้างหน้าเนี่ยหวีลงมาเนี่ย นั่นแหละเห็นใกล้ลายที่เราตัดไว้เนี่ยใกล้ลายเนี่ยตัดเท่าใกล้ลายเลยตัดไป เธอไปสังเกตน้ำหนักมือตัวเองนะ ฝั่งนี้จะสั้นนะแต่ฝั่งนู้นจะยาวไปดูดิ
ค่ะ
เธอไปดูดิมันใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะเหตุอะไรเหตุเหตุเพราะว่า
เพราะฝั่งนี้ยังบางเอ้ยฝั่งนี้หนาฝั่งนี้บาง
เพราะอะไรเหตุผล
มันไม่ ถนัดไม่เหมือนกันอะแล้วก็มือไม่เที่ยง
มันน้ำ น้ำหนักมือ
ค่ะน้ำหนักมือยังไม่ได้
น้ำหนักมือทางฝั่งด้านซ้ายมันหนักไปแต่ฝั่งนั้นด้านขวาเนี่ยพอดีนะ ถ้าเป็นผมผู้หญิงก็เหมาะเหมาะแต่ตอนนี้เหมาะสำหรับผมผู้ชาย
ใช่ไหม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาเธอต้องตัดฝั่งด้านขวาให้เหมือนกับฝั่งด้านซ้าย
ค่ะ
จะปล่อยนี้ไม่ได้เอาไปไล่ใหม่ให้น้ำหนักมันเท่ากัน สั้นลงไปอีก สั้นไปอีกสองสองมิลสามมิล อืม อืม เบาบางอีกตรงนี้หนาเยอะ ดูดิเหมือนกันไหมนี่ เหมือนกันไหม
ไม่ค่ะยังหนาอยู่
อืม
ตรงนี้หนา
คืออนาคตจะเอาดีทางด้านกรรไกรหรือจะเอาดีทางด้านปัตตาเลี่ยน
พี่ ไม่รู้เลยค่ะแต่พี่ก็อยากใช้งานกรรไกร
ต้องใช้เวลานะ
ค่ะ
ฝึกเวลาประมาณไม่นานหรอกสิบปี ยังอายุยังน้อยอยู่
<laughs> เนาะ
ตรงเนี้ย
ค่ะ
เอาสั้นอีก
ค่ะ
พี่เห็นไหมฝั่งด้าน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 ซ้ายเนี่ยพี่ตัดเหี้ยนเลยนะ
ค่ะ
เห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
ตัดสั้นเนี่ย
ค่ะ
แต่ฝั่งขวาที่พี่เห็นมันยาวไหม
ยาวค่ะ
อ๋อก็ตัดออกให้มันเหมือนกัน ให้ลูกค้าก้มเอียงหัวไปด้านซ้ายเลย
อย่างนิดนึงค่ะป้า
ตัดเลยใกล้ลายอยู่นี่ บีช้อนขึ้น นี่เห็นใกล้ลายมันอยู่นี่ที่มันสั้นอยู่เลยตัดเลย นั่นแหละ บีช้อนขึ้น ดี ไล่ขึ้นไป ไล่ไป อ่ะ ไล่ไป
ป้าก้มนิดนึงหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
พอพอไป พอหยุดก่อน
ค่ะ
ดีขึ้นไหมหลังจากเราตัดแล้ว
ค่ะดีขึ้น
มันดีขึ้นเหมือนด้านซ้ายใช่ไหมแต่มันยังมันยังยาวอีกมันดีๆเลย
ค่ะ ยังยาวอยู่ค่ะยังดี
เนี่ยยาวๆเลยตัดออก
ค่ะ
ดีขึ้นไหม
ค่ะไม่ดีแล้ว
ดีแล้วตัวนี้ยังดีดเห็นไหมเนี่ยดีๆเลย
ค่ะ
ตัดตัดเลย ออกนิดเดียวจะออกเยอะนิดเดียว ให้มันมีความทุยมันทุยมันจะหาย พับหูลงพับหูไปข้างหน้าตัดย้อนขึ้นเลย อ๋อ พับหูไปข้างพับหูไปข้างหน้า แล้ว backhand slide ลงมา ค่อยๆ นั่นแหละ ตัดตรงเลยตัดตรงเลยตัดต่อเข้าเนี่ย
ค่ะ ป้าก้มให้หนูหน่อยนิดนึงค่ะ
อ่ะก้มหัวนิดนึงครับ หวีหวีลงมาให้มันตกศูนย์องศาแล้วก็ตัด เป็นรูปตัวยู นี่
เอียงนิดนึงค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ตัดลงมาเนี่ยตัดลงมาเนี่ย
ค่ะค่ะ มันไม่ขาดหมดทุกเส้น
หวีลงมาศูนย์องศา ดี แต่งให้เป็นรูปตัวยู ตัวนี้มันยังไม่หมดเธอก็ตัดตัวนี้ตรงไหนยังหมดเห็นไหมเนี่ยตัวนี้
ค่ะ
มันมีอยู่ทั้งหมดสิบสี่เส้นตรงนี้
นับเร็วนะ
ตัดทิ้ง พับหูไปข้างหน้า ก็ตัดอ้อมหูหวีลงมาก่อน ค่อยๆเรียบออก อืม อ่าพอแล้วพอแล้ว ดู ก็ข้างนี้เห็นไหมเห็นไหมเหลือตัวเนี้ยเหลืออยู่แปดเส้นตรงนี้เห็นไหมเนี่ย แปดเส้นตรงเนี้ยหวีลงให้ศูนย์องศาพับกดหูลง แล้วก็ตัดย้อนเลย ย้อนขึ้น ตรงเนี้ย
แต่ว่าคอเนี่ยไม่ได้
ตรงนี้เหลืออยู่ หกเส้นตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมองเห็นไหมเนี่ยมองเห็นไหมก็ตัดออก มาตัดไม่หมด นี่เราเรียนตัดผมทรงอะไรเนี่ย
แต่ทรงเสยค่ะ
อืมทรงเสยสั้นนะ
ค่ะเพราะลูกค้าต้องการ
ความยาวกี่นิ้วอ่ะ
แต่
ข้างบนความยาวกี่นิ้ว
<coughs> ข้างบนนี่สามนิ้วค่ะนี่สี่นิ้วค่ะ
เราตรงเนี้ย เออแต่ว่าการวางมือยังยังไม่แม่นนะมันยังตอนนี้มันยังเป็นสามนิ้วหมดเลย มันตรงลงลองวัดดูดิไม่ใช่สี่นะเนี่ย
ไม่ถึง
ลองลองวัดดูดิ
แต่นิ้วนิ้วนิ้ว
เห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
ถ้าสี่นิ้วต้องต้องต้องเหลือเท่านี้ใช่ไหมเนี่ย นี่สี่นิ้วนะ
อ๋อ
เห็นไหมเนี่ย นี่สามนิ้วใช่ไหม สามนิ้วยังไม่ถึงเลยต้องดึงดึงดึงมาดูแล้วดึงมาวัดเนี่ย เห็นไหม สามนิ้วยังไม่ถึงเลย
แต่นิ้วพี่มัน
มันก็เลยมันก็เลยทุยมันทุยมันไม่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 เด่นเท่าไหร่
อืม
มันก็เลยจะเป็นแบนแบนหัวแบนแบนไปอีกดูดูดีๆนะ เห็นไหม ผลเพราะว่าเราเผื่อน้อยไง อืม
แต่นี่ยาวไปนะคะข้างล่าง
ก็เล็มเลยหวีช้อนขึ้นนะ หวีช้อนขึ้นแล้วตัด ตัดซิกแซกเลย เออ นี่แหละ เอา เอาฟันปลามาพอแล้วฟันปลามา เราเช็คได้ยังเช็คนิ่งแนวนอนยัง
ยังค่ะ
ยืนยืนเช็คเลย เอา center ก่อนสิครับพี่น้อง center อยู่ไหน center เดี๋ยว center อยู่นี่ใช่ไหมเนี่ย center อยู่เนี่ยพี่ยืนฝั่งนู้น หวี center ขึ้นมา
ก็นี่
นั่นแหละ มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีก็ข้ามถ้ามีก็ตัดนั่นแหละเช็คไปเรื่อย เมื่อกี้เราตัดขวางเสยใช่ไหม
ค่ะ
ให้มันเหลือใช่ไหมเหลือก็ตัด
โอ้
ลงมาเลยลงมาเลย center ยาวๆลงมาเลย เห็นไหม มันไม่เชื่อมก็ตัด ไล่ลงมา นั่นแหละ เราต้องตัดอะไร ตัดแนวขวางและเช็คแนวนอน
ค่ะ
ตัดแนวนอนเช็คแนว แนวขวาง หรือว่าเรียกตัดแนวนอนเช็คแนวตั้งตัดแนวตั้งเช็คแนวนอน สลับกันไปเห็นไหมนี่มันเหลือๆ มันเป็นเรื่องปกติที่นักเรียนช่างยังไม่แม่นยังไม่หมดเป็นเรื่องธรรมดา เราต้องใช้ หลักในการเช็คตรวจสอบ นั่นแหละ แต่หัวฝรั่งตัดยังไงก็ทุย แต่คนไทยอ่ะมันต้องเผื่อเผื่อทุยเยอะๆหัวแบน
ฝรั่งหัวแบนก็มีนะคะมีเหมือนกัน
นั่นแหละแล้วก็เอาไปให้ระมัดระวัง ตัด ดี ดี นั่นแหละ เช็คแล้วเช็คอีกตรวจแล้วตรวจอีก ถ้าเราอยากจะตัดผมแพงๆก็ต้องตรวจละเอียดตัดละเอียด ถ้าตัดหยาบๆก็ได้ถูกๆเลือกเอา อ๋อพอแล้วพอแล้ว มาฟันปลารัวตรงข้างๆเลยให้บางไว้อีกข้างๆฟันปลามา เอาฟันปลาสับให้บาง ข้างๆนี่ข้างๆข้างๆโอเวอร์ที่คมคัดขึ้นมา ไล่ๆขึ้นมาบางๆ น้อยไปเอาเข้าอีกลึกๆหน่อย นั่นแหละ นั่นแหละไปเลยพอแล้วมาทีละหนึ่งหน้าแถว ทีละหนึ่ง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 หน้าแถวหนึ่ง สองสามสี่เอาแถวที่สองรัวขึ้นไปเลย ดี ดี โอเค เอ็นเอ็นหวีวางหวีสี่ห้าองศานะ วางหวีสี่ห้าองศาวางวางหวีค่อยๆเอ็นเอ็นออกมานะอย่าดันตรงๆถ้าดันตรงๆหัวแบนอีก
โอเค
เอาตัวนี้บางๆนะเอ็นเอ็นออกมา เอาเดี๋ยวพอ ดี
ก้มนิดนึงค่ะป้า
นั่นแหละ ดี ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ ก็คุณนะครับ คุณฐานุชหรือว่าช่างนุชสวีเดนนะครับ คุณป้าที่อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอนะ ก็ส่งต่อความรู้ออนไลน์ยี่สิบสี่ชั่วโมงทั่วโลกนะก็ขอให้ทุกคนนำเทคนิคต่างๆที่ช่างใหญ่สอนนะครับลูกศิษย์ลูกหาเอาไปต่อยอดเอาไปสร้างงานสร้างอาชีพได้ นะครับ ช่างนุชเขาก็เรียนตัดผมชายสิบห้าวันผมอีกสิบห้าวันนะ ก็อาจจะเก๊ๆกลางๆเป็นเรื่องธรรมดานะก็ขอให้เขาเข้าใจ ก็ขออวยพรให้ช่างนุช เดินทางกลับบ้านปลอดภัยตัดผมเก่งๆพัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับฝึกฝนไปเรื่อยๆ นะครับก็ดูต่อยอดเอานะครับผ่านทาง
ชอบไหม
ชอบจ้า
YouTube เนาะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนถ้าอยากจะเรียนตัดผมนะครับก็สำรองจองคิวล่วงหน้าเข้ามา
ขอบคุณมาก เก่งเหมือนกันนะเธอเนี่ย ถ้าเราไม่เรียนมาเราก็ไม่รู้เรื่องเนาะ
ช่างใหญ่ ถ้าอยากจะตัดผมกับช่างใหญ่ หนึ่งพัน บาทนะสำรองจองคิวเข้ามานะครับ ถ้าอยากจะเรียนก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ นะสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองเขตสายไหมกทมนะครับหาไม่ยากนะช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะบอกต่อๆกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
จ้า
ใช่โอเคดีมาก
ดีมาก เก่งนี่เธอเนี่ย
เอ่อพี่นุชเอาฟันปลามาสับตรงข้างหน้านี้มันหนาไปนะเห็นไหมตรงนี้มันหนาเนี่ย
เนี่ย เอาออกหน่อยเนาะเออ
เอามีช้อนสับขึ้นมา นี่นั่นน่ะดีแล้ว ดี
ใส่เสื้อก็สวยสวย
อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันหมดก่อน ดู balance balance ซ้ายขวาดูดู balance ว่าฝั่งไหนตรงไหนหนา ตรงไหนหนาตรงนี้มันหนานิดนึง ดีพอไปเลยตรงนั้นอะ พอพอพออย่ามือหนัก เดี๋ยวหมดหัวอีก
หมดหัวพอดีโกนไปเลย
เดี๋ยวได้โกนหัวอีก
โกน
เดี๋ยวได้
Understand
โอ้ understand เลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปไว้เลย
บวชวัดไหนอะ
วัดวัดเอ วัด